สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้มาคุยเรื่องคดีดังแม่นักศึกษาแพทย์ ที่มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับทางภาคอีสาน ปรากฏโดนรถบัส เลี้ยวโค้งนะครับและทับตายคาที่เรียกค่าสินไหมทดแทน66 ล้านบาท เป็นค่าเยียวยาทำได้หรือไม่ นะครับหลายคนก็สงสัยว่าการเรียกค่าเสียหายเนี่ยเรียกเป็น10 ล้าน20 ล้าน60 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านได้ไหมเรียกสักหมื่นล้านก็ได้ครับการเรียกค่าเสียหาย ประเทศไทยไม่มีกฎหมายกำหนดเพดานการเรียกค่าเสียหายเพราะฉะนั้น ถ้าญาติพี่น้องของท่านเกิดตายขึ้นมาอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆท่านจะเรียกสักพันล้านหมื่นล้านก็ได้ กฎหมายไม่ได้ห้ามถ้าท่านมีปัญญาหาเงินไปวางศาล2% นะครับของทุนทรัพย์ที่ท่านจะต้องฟ้องร้อง นะครับ แต่เรียกไปแล้วมันจะได้ไหมมีคนถามผม นะครับ การที่จะได้ค่าเสียหาย66 ล้านหรือไม่ตามข่าวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทก์ มีความสามารถในการนำสืบพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ไหมว่านักศึกษาแพทย์คนนี้ นะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่จะสามารถจ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูให้กับ คุณแม่ได้เนี่ยถึง66 ล้านถ้าสืบได้ก็ได้ครับถ้าสืบไม่ได้มันก็ไม่ได้ นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจต่อ น้องนักศึกษาแพทย์ด้วยขับรถขับลาในมหาลัยก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ มหาวิทยาลัยมีหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ใช่ปล่อยให้รถบัสทับนักศึกษาตายนะครับใครก็จะไปเรียนที่มหาลัยคุณล่ะครับ นะเขาคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยแต่กลายเป็นสถานที่ตายเห็นว่าคลิปนี้ให้ความรู้กับประชาชนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ